สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม กับการเดินทางนะครับ มาแห่พระนะครับผมวันนี้ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เรามาอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผม พาช้างมาแห่พระนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือพลายภูทรายนะฮะ เอาไปอาบน้ำน้ำบ่นั่น มีหมองอาบบ่ล่ะ โอ้มีหมองอาบน้ำตัวนี้ เออ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม กับการเดินทางนะครับ วันนี้เป็นงานแห่นะครับแห่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แห่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เนื้อสำริดนะครับ เป็นบุญบารมีมากๆนะครับผม ช้างพ่อใหญ่ได้พาทีมงานมาแห่นะครับวันนี้นะครับ ส่วนพลายภูทรายก็ จะไปอาบน้ำแล้วนะครับผม เตรียมตัวขึ้นรถนะครับ ไปลงที่วัดนะครับผม เพราะว่าวันนี้แห่เช้านะครับ แห่เช้า พ่อใหญ่นะครับ วันนี้เรามากันสามเชือกนะครับผม มีพ่อใหญ่ Srithaphthai นะครับ มีพลายภูทรายมีพลายแก้วนะครับผม เมื่อวานเราก็ได้ช่วยงานของทางองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ โครงการโฆษณาจักรนะครับเป็นงานถ่ายภาพระดับโลกนะครับผม โปรโมทการท่องเที่ยว ของโครงการโฆษณาจักรนะครับก็ช่วย งานทั้งวันนะครับก็เลยว่าจะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน ช่วงเช้านะครับแต่ว่าก็ ช่วยงานอยู่นะครับผม ก็เลย ได้เดินทางมา จากบ้านนะครับ ก็ ทุ่มกว่าๆนะครับมาถึงนี่ก็ หกทุ่มนะครับ ได้นอนอยู่นี่นะครับ ก็มาถึงกลางดึกกลางดื่นนะครับเมื่อคืน ที่พักที่นอนก็จะขรุขระหน่อยนะครับเพราะว่า เราเดินทางมาตอนกลางคืนนะครับ แต่ก็เย็นสบายดีนะครับวิ่งกลางคืนนะครับช้างเย็นสบายนะครับ
คู่มีอยู่สาม มีอยู่อันเดียว
เอาช้างไปล้างก่อน หรือไปล้างที่วัดบ่วัดเดือห้อยสิ
วัดไอ้ก้อนเนาะไอ้กดร้านเนาะไอ้
เออ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ
ดีนะมาหอนบ่หอน
เออ
เออมันในบรรยากาศขึ้นฝนตกเนาะ ดีเลย แต่ว่าพระองค์นี่ที่รอไปสองล้านหาเนี่ย ไอ้กันกันบุญเราก็จะเฮ้ย เออ เป็นเจ้าอุดร ลพบุรีก็มีเลย อาจารย์สูดัง
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับวันนี้มาร่วมงานบุญ แห่พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่ที่สุด ของภาคอีสานนะครับผม เมื่อคืนผมลงไปดูนะครับโอ้องค์ใหญ่มากนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ สร้างหมดหลายล้านเลยนะครับผม อานิสงส์มากเลย ครุมันมีกี่อันครุอ่ะ
เราไม่ได้ขึ้นมาเลย
มามาแก้ช้างก่อนเร็วปาม แก้ช้างเอาผ้าปัดปัดดินออกก่อนไหม เราเอาครุต่อจากผู้ชายก็ได้ ฝั่งทางนู้นก็พลายแก้วนะครับผม โอ้เล่นแล้วเล่นแล้ว โอ้เจอของแล้วเล่นแล้ว โอ้เสียงดังโป๊ะปะโป๊ะปะนึกว่าเสียงอะไรครับ
แกน่าจะดีใจครับ
โอ้เล่นแล้วครับโอ้มาเจอหลักฐานแล้วนี่ นี่แหละหลักฐาน ใครทำลายอะไรเมื่อคืนครับผม พลายแก้วนี่เองครับโอ้โหหลักฐานครับ โอ้ เจอหลักฐานแล้วหลายที่เลยครับนี่ โอ้ เจอหลักฐานหลายที่แล้วนี่เสียหายนี่ โอ้โหครับ ช้างแสนรู้ครับ เจอหลักฐานแล้วนะครับ เสียงดังโป๊ะปะโป๊ะปะนึกว่าเสียงอะไรเสียงพลายแก้วนี่ครับผม ดูเอาลงเอาลงมาตั้งเยอะเลยนะครับผม โคตรเลยนะครับ นอนให้ปัดทำความสะอาดอย่างดีนะครับผม โค่นลงนะครับผม จะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห อาอาบน้ำเลยครับ เข้าไปแก้ช้างเลย พาช้างพ่อใหญ่นะครับไป อาบน้ำเหมือนกันนะครับผม หอยเจียงเนี่ยเนาะ ไม่มุดไอ้เจียงไม่มุดทางขวาไอ้ปั๊ม เข้าช้างเข้าทางขวาเข้าทางซ้าย เดี๋ยวต้องปลด หลักก่อนค่อยมาปลดขาช้าง เอา ตอนนี้เราก็ฝึกให้จับกันทุกคนนะครับ พ่อใหญ่ก็ ฝึกให้ ให้จับให้ดูแลเข้าจับกันได้ทุกคนนะครับผม ก็พยายามที่จะฝึก ลูกๆหลานๆนะครับให้เข้าช้างออกช้างได้ จะได้ช่วยกันนะครับผม บางทีก็ เข้าใจไม่เข้าใจบ้างนะครับก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ ขึ้นปัดก่อน ฮะ เอาเราเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวจะล้างช้างก่อนนะครับวันนี้
เราเนี่ยวันปลาเราเนี่ยเราเนี่ย เล็กแล้วเล็กแล้วตัว
อันนี้สุมาเนี่ย
โต๊ะม่วงคำอีสิง
ฮะ บ้านม่วงคำอีสิงนะครับ
เออม่วงคำอีสิงเพื่อบอกไปเข้ามา
อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ขี่มาทางนี้เบนมาทางนี้เบนหัวมาทางนี้ หลุดวานโนให้ไหม กล้วยเจียเจียงกระเดียว เอ้า ป้อไหมป้อวะเอ้า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กับการเดินทางนะครับ มาแห่งานนะครับวันนี้นะครับพ่อใหญ่ และทีมงานนะครับผม ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับในช่อง Family สีทับไทย เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม วันนี้ต้องก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย